ใช้เงินขึ้นน้ำก็บ่เห็นบ่
อาจารย์ ช่างนะครับ นุ่มๆแล้วนะครับ เทพสมพรนะครับ หรือว่าช่างเท่นะครับ เท่เจริญทรัพย์นะครับ
ราคานี่เบิดว่าซั่นตายแล้ว
มือน้ำนะครับ มือน้ำนะครับ นี่ อีพอนะครับ บนฐานนะครับ เป็นทีมงานเทพ
ทีมงานเทพสมพร
หรือว่าเท่เจริญทรัพย์นะครับ
ไว้สูงลงซาซาตกใจใจดีได้หลาย
75
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขอทีมงาน เทพสมพร
ครับ
จง
กินบ่ได้กิน
3 2 1 ไป
จะมาหลอก
ไปแจ้งกันอะไรนะ
สมพร
ไปแล้วสร้างที่ให้แล้วมาท่านี่ โอ้โอเคเลย
อย่ามึงข้ออย่ามึงข้ออะไร
คนบัง เจ้าอย่าไปตีขากล่องแล้วเลย พังหมดเลยเลย
อย่ามึงข้อเลย
พุ่นดีเบิ้งสดดีกว่า เจ้ามาเบิ้งในกล่องเบิ้งสดดีกว่า เอ้ยข้อเสือจะมีบัน เอ้ยนี่ล่ะ พี่กายก็แบบนี้
นั่งเด่นอยู่ อะไรอย่างไร
คักบัน
ก่อน ไก่ เกียไก่สังลุย เอออย่าง4,000ไร1,000 ก้อย5,000เบิดค่าโค้ง
ของงามนะครับ เทพสมพรสร้างสรรค์
แต่ว่าไปอย่าง80ชีวิต
งานประเพณี
เออสมัคร
จองแล้ว จองแล้ว
4,000ไร1,000 มอง มีคนหลอกฟัง
สุดยอดนะครับ
หัวคอใหม่หมดทุกอย่าง
ได้แอด
100คะแนนผ่านไปนะครับ
เฮ้ยมึงอย่าบ้ามึงอย่าบ้า โอ้
นิ่งเบา
มันคืออูดเด็กพัดนี่
กับหน้าจานนะครับ
มึงแต่มันอูดมึงมันอูด
เป็นใครตัวหนึ่งของเรา ไอ้แนวไอ้นะ
400 400
ที่ผ่านมาเกียร
400 400เกิน1,000
กินน้ำเนี่ย
400เกิน1,000ยังนี่เนี่ย
กินน้ำเนี่ย
เบ้าบ่ กูบอกครับ
เราดูพี่แน่นี่
160
160คะแนนผ่านไปนะครับทีมงานเทพสมพร เทเจริญทรัพย์สร้างสรรค์
ที่หมู่เขาก็ว่านะ ดีด้วยดีด้วยของ
กินหอดขนฟันหนึ่งนะบ่ยังหอด สากลการแข่งเป็นของไม่ประสบไป
มันมาสิจับแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนมันจับเลย
ลดระดับเบาๆเทพ
เมียเขาก็มีก็ไอ้นี่เพื่อนนี่ของแท้
บ่ได้ย่านนี่แต่มันบ่ย่าน
ว่าจะบอก
ต้องเอามากล้องไว้ตัวอย่าง
บ่ได้เขาบันทึกเสียงไว้ได้บ่
ใกล้ว่าได้
ฮะเขาไล่สวยจะได้บันทึกเสียงจะได้ เซ็ตละบาทนี่มื้อแรงนี่
เป็นกันไปลงกันไปนะครับ วนครับวน
กินซ้ำนี่ละพี่กินหาพี่ละคนขั้น
มองครับ
230
230คะแนนผ่านไปนะครับ
อาทิตย์สุพรรณซอยดึงเลยนะซอย
มันเหลื่อมฉาก ไปหรอบ่ บัง
กับวันแล้ว เป็นตัวเล็กกว่าเราเป็นเดียวนะครับ
ไม่บอกมานี่รักการแบบหลาย
มันเรียนจะบัง
บอกว่า
โตจะเลือกปากเนาะ
อยู่มันจะมีไล่ขาบางๆ
ไฟกันได้
คอยลดระดับลงไปเรื่อย
อย่าไปเขียนเด้หรอกว่าเด้ยังมาสวย
300ผ่านไป
300คะแนนผ่านไปนะครับ
เรื่องเบียร์
มันกินตัวนี้มันสวงเลย
ครับตัดต่อได้แล้วนะครับ
กินเหล้าขาวก็ต้มอยู่คน เราเสียสังเนาะ
มึงยังนุ่ม
30ผ่าน
330คะแนนผ่านไปนะครับ
ผ่านสะพานในบ้าน เทวดาขยับให้แล้ว
โอ้เด็กไฟ
เอาไปก่อน
เนี่ยว่าที่บ้าน
เลย อยู่ที่อึ่งไข่
โอ้
แม่ นี่ไฟ
ดูที่อึ่งเลยนะครับ
นี่แต่ซ่า
มันเด้
มาเบิ่งนี่นี่
เรือเขียว ไปใส่เรือ
ใช้เงินเป็นน้องก็เห็นบ่
ขึ้นมา ที่ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า ขึ้นมาพายให้ชายอ่อน วอนวอนหานวล ฟัง 400ผ่านไป
400คะแนนผ่านไปครับ สุดยอดนะครับ ช่างที่
10คะแนนผ่านกลับมาแล้ว ขึ้นหน้าเมืองไทยแน่นอน
ฮะ
ที่นำรถมันได้30
ไม่เป็นไร
ครับผม ของเขา 455
455คะแนนนะครับ
การ
455คะแนนนะครับเอฟสม